สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาเมษราศีเมษนะครับ ให้ผลในช่วงของเมษาถึงมิถุนาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นในเรื่องของความรักนะครับ รายไตรมาสนะครับ ซึ่งกว้างมากๆโดยให้เป็น guideline เฉยๆนะครับ เพราะรายละเอียดของแต่ละเดือนอ่ะโดจะทำไว้ให้เป็นคลิปของแต่ละเดือนเป็นดวงรายเดือนอยู่แล้วต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูดวงแบบไหนก็ตามนะครับ อย่าเอาไป ใช้ในการตัดสินใจที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะ เอาเฉพาะที่เป็นเรื่องดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่ คนโสดขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในการที่จะเชื่อมั่นหรือสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองว่าเออยังเจอคนที่ดีในความสัมพันธ์ได้นะครับ หรือมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้สำหรับคุณนะครับ เป็นการโดยการทำนายโดยกว้างอะ่ะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปใช้ที่เป็นคืออย่าอินอะเอออย่าอินจนเกินไป ฟังให้เป็นสบายๆพอ นะครับ มีดวงส่วนอื่นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงโดยรวมนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ โดก็จะทำเป็น playlist ของแต่ละแต่ละประเภทไว้ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามารถเลือกได้ที่เมนู playlist นะครับ แล้วก็จะมี vlog ด้วยนะครับของช่องโดเนาะ ก็โดจะไปไหนหรือโดมี activity อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะ กดเลือกได้ในเมนู playlist เนาะ ก็สามารถเลือกได้นะครับตามความสมัครใจเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ตอนนี้ เจ็ดร้อย กว่า Subscribe แล้วดีใจมากๆครับ วันนี้ได้รับแต่ข่าวดีทั้งวันมีความสุขมากๆครับ ก็ อยากให้แบบเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกการติดตามทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์โดอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่า บางคนก็คอมเมนต์ติชมมาคอมเมนต์ให้ปรับบ้างนะนู่นนั่นนี่ แต่โดจะปรับได้เท่าที่ปรับไหวนะ โดคงไม่สามารถทำตามได้แต่ทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามอยากได้กำลังใจจากทุกท่านนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ เพื่อว่าหาสิ่งดีๆลงลงช่องของโดให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล ฝากติดตามเพจโดด้วยนะ ดีจุดโดจุด activity นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ ก็โดก็จะแชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเป็นสายแชร์ แชร์ว่าเออมีอะไรลงนะ มีช่วงนี้มีอะไรหรือเป็น activity โดโดชอบเรื่องประมาณประมาณไหน ก็จะเป็นลักษณะของ exhibition เอยเกม คือสายเด็กอะสาย ไอ ที นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย หรือจะเป็นการคอร์ส หรือจะเป็นเรื่องของการศึกษาอะไรเงี้ย ก็จะมีบ้างประปรายนะครับ ก็สามารถติดตามได้เนาะในทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง community ของช่องโดก็ดี หรือจะเป็นทาง Facebook Page ก็ดีนะครับ สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเนาะแล้วก็ Line ก็สามารถ Line มาเพื่อที่จะออขอดูดวงส่วนตัวนะครับก็รายละเอียดค่าดูก็ดูก็แปะไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถ แอดไลน์มาได้นะครับถ้าอยากดูนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวเมษนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เอ่อต้องบอกก่อนว่าปัญหาเรื้อรังอะในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำบอกเลยว่ามันมีการตัดจบ บางคนอาจจะเจอในเรื่องของ คนมีคู่หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็คืออาจจะขอเฟดตัวออกมาหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะในเรื่องของปัญหาทางการเงินซึ่งมันอาจจะได้รับการแก้ไขจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะอืม โดยไม่มั่นใจนะว่าบางคู่เป็นลักษณะของการที่จบจริงหรือจบไม่จริงอืมก็ต้องบอกแบบนี้เลยพอเขาเปิดไพ่ขึ้นมาในช่วงไตรมาสนี้นะถ้าก่อนหน้านี้มีการตัดจบมาจริงๆนะอืมเพราะฉะนั้นคนที่คบกันมามากกว่าสามเดือนถึงหกเดือนขึ้นไปหรือมีคู่กรณีสามารถมาดูได้ตั้งแต่เฟสแรกนะครับเฟสที่เป็นมั่นใจว่าเป็นคนโสดจริงๆดูได้ตั้งแต่เฟสหลังเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าใครใจดีทำ time stamp ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับโอเคต่อเลยนะอืม อย่างที่โดบอกครับมันมีในเรื่องของการตัดจบ ซึ่งถามว่าในช่วงไตรมาสนี้เป็นยังไงบ้างบอกเลยว่า passion ของชาวเมษอะค่อนข้างลด แม้ว่าจะ ลด ลดลงมากต้องบอกแบบนี้เลยแต่มันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวเมษเองด้วยเพราะไพ่ขึ้นมาว่า The Emperor The Emperor เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการที่ ตัวชาวเมษเลยเป็นไพ่ประจำตัวชาวเมษเลยนะครับอาจจะเป็นชนชาววันอังคารด้วยก็ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นชาวพิจิกเนาะ passion มันลดแต่มันไม่เท่าไหร่แต่ทำไมมันยังมีการส่องกันอยู่ ถ้าเกิดเพิ่งมีกรณีกันหมาดๆอะโดมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ไปแล้วก็ยังส่องกันอยู่ไม่ห่าง อันนี้เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย แล้วเนี่ยขึ้นชาวต่างชาติมาสองใบเลยอืมบางคนอาจจะคบกับคนทางไกลถ้าไม่ต่างที่ต่างถิ่นก็เป็นลักษณะของแบบร้อยกิโลขึ้นอะ หรืออาจจะเป็นแบบอยู่ห่างต่างจังหวัดอะอืมข้ามเขตข้ามแดนอะเดินทางไปหากันไปมาหาสู่กันยากแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีการส่องกันอยู่ในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นลักษณะของการที่อันนี้อาจจะเป็นตัวชาวเมษเองที่แบบ ยังคงรักษาคุณค่าในตัวเองแม้ว่าจะตัดจบหรือไม่ตัดจบก็ตาม บางคนมันเป็นลักษณะของการที่ตัวเองอาจจะมีอีโก้ อืม ไม่ค่อยยอม ชาวสองนะ อาจจะถ้าชาวสองมาดูชาวเมษก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าก็อาจจะมีอีโก้ใส่กันอืมเป็นลักษณะของการที่ รักษาช่องระยะห่างอะซึ่งกันและกันมาก อืมเป็นการรักษาระยะห่างที่ มีการส่อง อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆในคู่ที่ปกติเป็นลักษณะของการที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอืม การเข้าใจซึ่งกันและกันอะมันทำให้ค่อนข้างกดดันในความสัมพันธ์เหมือนกันนะเอาจริงๆ อืม ในช่วงพฤษภาในช่วงพฤษภาพูดตรงๆว่า คู่ที่ปกติก่อนนะ ในช่วงพฤษภาโดยมีความรู้สึกว่า บางคนมีตัวเลือกใหม่ บางคนเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เดี๋ยวโดจะบอกว่าทำไมโดถึงอ่านแบบนี้นะ โดมีความรู้สึกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ ที่ โดไม่จัดนะ ว่าคุณเลือกคนคนเดิมของคุณเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมของคุณ หรือคุณเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เลยจริงๆอืม เพราะด้วยภาพรวมเนาะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ ไม่ปล่อย ในเรื่องภาระหรือ ไม่ปล่อยคนในความสัมพันธ์ คนเก่าก็จะเอา คนใหม่ก็จะเอา อืม บอกแล้วว่ามันมีการจบก็จริง บางคู่เป็นลักษณะของการจบแต่จบไม่จริง มีการจบก็จริงแต่จบไม่จริงเข้าใจใช่ไหมครับ จบด้วยจบแค่ปากแต่ความรู้สึกไม่จบอ่ะอืมมันก็เลยไม่ปล่อยอืม ก็พูดยากเนาะ แต่ถามว่าปัญหาเดิมๆมีอยู่ไหมมี ลักษณะของการที่เป็นประคับประคองความสัมพันธ์มีใช่ไหมมี เด็กถือถ้วย นะครับเป็นลักษณะของการที่ ก็ปล่อยชิล อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ฉันไม่เดือดร้อน อืม อยู่ก็ได้อยากอยู่ก็อยู่ไป แต่ขอให้รู้ไว้เลยนะ จะไม่มีการไปคาดหวัง ตีอกชกตัวยิ่งถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ ก็ต้องบอกว่า คนกลางอ่ะไม่น่าเลือก จะเป็นลักษณะของการที่แล้วตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นการที่ประคับประคองเพราะลึกๆอ่ะมันอาจจะอยู่กันด้วยเงื่อนไขหรืออะไรบางอย่างหรืออาจจะมีในเรื่องของภาระการเงินที่ยังจะต้องอยู่ด้วยกัน โดยรวมนะ ของช่วง ไตรมาสนี้เนาะ แม้ว่าจะอึดอัด แม้ว่าจะอึดอัด บางคนมีความสัมพันธ์ที่รออยู่ ยิ่งถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงยังไงก็มีการรอแต่ โดเห็นเลยว่ามีคนใดคนหนึ่งปักหลัก แต่ถามว่าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน แล้วอย่าแสดงว่าอย่าแสดงพฤติกรรมของการที่พาใครอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ให้เขาเห็นนะครับ อืม อย่าทำให้เรื่องจากสามคนเป็นสี่คนในคู่ที่ไม่ปกตินะ อย่าทำให้เรื่องนี้สามคนแล้วอยู่ๆเอาเป็นสี่คนขึ้นมานะ ลงไม้ลงมือเหมือนกันนะ อืม เพราะเขามั่นใจแล้วว่า ยังไงเขาก็จะไม่ไป และเขาก็จะไม่เปลี่ยน เจ็บปวดเนาะ อืม ไม่ปล่อยกันไปอ่ะ แต่ก็ไม่เปลี่ยนอะไร ในคู่ที่ไม่ปกติมันเป็นลักษณะของการที่คุมเข้ม คุมจนเกินไป perfectionist มาตั้งแต่พฤษภาแล้ว แล้วมันเป็นลักษณะของการที่ควบคุม control กันเกินจนเกินเหตุอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นชาวกุมเมถุนตุลก็ได้ ที่เป็นลักษณะของใจร้อน ดุ ยิ่งถ้าเพิ่งมีกรณีกันมาก็คือแบบ ขอติดอะแต่ไม่จริง ก็ฉันไม่เปลี่ยนจะทำไมหรอ โอ้ยปวดหัวเนาะเจอคนแบบเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยจริงๆในลักษณะของการที่ คือไม่ใช่ว่าโดราศีเมษแล้วโดจะอ่านเอาใจชาวเมษอย่างเดียวไม่ใช่นะครับโดก็ต้อง พยายามอ่าน clarify ให้มันเห็นปัญหาเนาะ เพราะโดยรวมอะโดมีความรู้สึกว่า ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะจะเป็นลักษณะของการที่อีกคนนึงนั่งอีกคนนึงพาย อืม บางคนน่ะ ดูเห็นแก่ตัวนิดนึงคือ ก็เนี่ยไปกันทั้งสามคนนั่นแหละ หรือถ้าคุณเป็นตัวจริงกันแล้วอะก็เป็นลักษณะเป็นตัวจริงกันอยู่แล้วแล้วเป็นคู่ที่ปกติก็เป็นลักษณะของการที่ว่าจะแบกปัญหาไปพร้อมกับครอบครัว ร่วมหัวจมท้ายแต่ถ้าให้เปลี่ยนพฤติกรรมเขาไม่เปลี่ยนให้นะครับอืมเขาไม่หวานด้วย มาดูแฟนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนแรกชั่งใจอยู่ว่าจะอ่าน วิธีแก้หรือแนวโน้มเนาะ สารพัดแนวโน้ม ว่า ภาพรวมอะ เราจะวางตัวและอะไรยังไงได้ นะครับ มันจะดีขึ้นไหมหรือวิธีการแก้มันจะยังไงตอนแรกจะอ่านนั้นก่อนไปประมาณขออ่านแฟนเขาก่อนเอ้ยแฟนชาวเมษก่อนว่าเป็นยังไง คนที่ชาวเมษคบอยู่นะครับเป็นยังไงบ้างนะ ในช่วงเดือนเมษาเนาะ กดดัน เครียด อยากหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ยิ่งถ้าเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนสร้างปัญหาหรือเป็นคนที่รับปัญหาจากชาวเมษเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกคือเขาไม่รู้จะเอายังไง เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาเครียดแล้วเขากดดันมาก เขาเหนื่อย ปวดหัวเลยนะ ปวดหัวเลยนะกับการที่แบบ แม้ว่าปัญหาอะไรหลายๆอย่างอะหรือแม้กระทั่งการตัดจบอะไรวันก่อนหน้าเนี้ย มันเกิดขึ้นแล้วก็จริงแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาถอนตัวออกไปไม่ได้ มันเป็นพันธะหรือความผูกพันอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขาเอาตัวเอาใจออกจากชาวเมษไม่ได้ เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ใบต่อมาในช่วงพฤษภาเนาะ อันนี้อาจจะเป็นชาวสิงห์ได้ด้วย The Strength โดยมีความรู้สึกว่า เราเขารู้ในความต่างกันนะ คู่ที่ปกติเขารู้ใน ความที่ แตกต่างกันมาก การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรก็ตามมันต่างกันมากแต่เขาก็ยังจะอย่างที่โดบอกอะบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่ไม่ปล่อยมือกัน เพราะอะไรเพราะเขารัก ง่ายๆเลยครับเขารักในความต่าง ไม่ว่าคุณจะมีนิสัยอะไรบางอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีมันอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง มันอาจจะไม่พอดิบพอดีกันเป๊ะๆแต่เขาก็รัก เพราะว่า อาจจะเป็นชาวอาจจะมีพฤติกรรมหรือการทำงานหรืออะไรบางอย่างที่เป็นเสน่ห์ของชาวเมษที่ทำให้เขาอ่ะเขาหลงรักอ่ะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นนักล่าได้ด้วย เขามีความรู้สึกว่าชาวเมษนี่แหละ ที่ control หรือเอาเขาอยู่ที่สุดอะ ควบคุมเขาได้ บางพฤติกรรมเล็กๆเบาๆมันทำให้เขาหยุดนิ่งจากเสือก็เป็นแมวอะ อืม ประมาณนั้นเลย อันนี้อาจจะเป็นชาวพุธชาวกัน คนเนี้ย ชาวมิถุนเอ่อในในช่วงมิถุนาขอโทษทีในช่วงมิถุนาไม่ใช่มิถุนเอ่อชาววันพุธอันนี้หรือชาวกันได้ด้วยคนนี้ฉลาด อืม คนคนนี้ฉลาด แล้วเขารู้วิธีหรือรู้ soft spot ของ ชาวเมษดีมาก เขารู้จุดอ่อนได้ด้วยเขาบางอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขารู้จุดอ่อนเขาพลิกแพลงกับการอยู่กับชาวเมษได้ดีมากๆและถ้าเขาจะกลับเข้ามาเขากลับมาได้ถูกจุดเลยครับ เขาจะทำหรือเปล่าเหมือนเหมือน กลายเป็นลูกไก่ในกำมือเขาไปเลยเออเพราะเขารู้จุดอ่อนของคุณ ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้คุณคบอะไรกันยังไงมานะแต่เขารู้วิธีการที่จะกลับเข้ามา หรือ ถ้ามีปัญหากันอยู่เขาก็รู้วิธีการง้ออ่ะอืม วิธีการง้อชาวเมษอ่ะ ไม่ว่าชาวเมษจะ หัวเสียหรืออะไรก็ตามกับเขาหรือวางเงื่อนไขอะไรให้กับเขาก็ตามเขาก็จะมีวิธีแก้วิธีการพูดการเจรจาการอะไรอย่างเงี้ยการใช้ความคิดของเขาอะ ที่มันทำให้เขาอะ เสมอตัวกับชาวเมษอะแฟร์ๆกับชาวเมษได้ <laughs> โดยที่แบบเขาไม่รู้ต้องเขาไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ประมาณนั้นได้เลย นะครับอ่ะ สามใบนะ ของไพ่อ้อ อ่ะบอกก่อนก็ได้ โดยรวมนะ โดยมีความรู้สึกว่า บางคนเนาะ อย่างที่โดบอกอะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เราจะไม่เอา ถ้าคุณถ้าคุณจับสังเกตดีๆนะคุณจะรู้ความจริงว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่ยังอยู่กับคุณอะเป็นยังไงกันแน่ อืม เป็นการเริ่มใหม่ที่มันเป็นเป็นลักษณะของการที่หวาดระแวงกันซึ่งกันและกันก็ได้นะว่าเขาจะทำอะไรได้อีกอะเออ คือเหมือน ไม่ว่าจะเป็นชาวเมษเองหรือแฟนของชาวเมษก็ตามเป็นลักษณะของการที่ว่า อยากจบ อยากเริ่มต้นใหม่หรืออะไรกันก็ตามนะแต่จะเจอเป็นลักษณะของการที่ว่าอยู่ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะในคู่ที่อยู่ด้วยกันน่ะจะเป็นความหวาดระแวงซึ่งกันและกันว่า เขาจะทำอะไรกับเรา เขาทำอะไรกับเราได้อีก ประมาณนี้เลย อืม มันเหมือนกับ ในความหวานมันก็มีความระแวงนะ เพราะฉะนั้นอย่าเลือก ถ้าจบแล้วก็คือจบจริงเถอะอืม แต่ถ้ามั่นใจว่าอยากไปต่อกันก็ต้องรับให้ได้หรืออย่า อย่าแสดง ว่าตัวเองรู้สึกหรืออะไรมากมายนะ แค่ขอให้คุณอะ เปิดหูเปิดตาไว้ แล้วคุณจะได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่คุณพยายามหาคำตอบว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอะมันคืออะไรกันแน่ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวแฟนของคุณตัวคุณเองด้วยนะ ชาวเมษนะครับอ่ะคนโสดคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดโดยมีความรู้สึกว่าจะได้เจอรักทางไกลแต่สิ่งหนึ่งที่ อยากให้สแกนดีๆคือคุณอาจจะได้เจอคนที่ เขามีความกังวลว่าด้วยความที่ห่างไกลกันขนาดเนี้ยจะไปกันรอดไหม ในบางคนบางกรณีมันเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณก็ อาจจะเจอคนที่ยังไม่ตัดจบอะไรดีๆจากคนเก่าแล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ไปไปมาๆ แต่ คนไหนที่คุมเขาอยู่เขาก็จะอยู่กับคนนั้นนะครับชาวโสดเอ่อชาวเมษที่เป็นคนโสด เหนื่อยเนาะแต่ถึงเวลาเขาจะกลับเข้ามาคุณก็ต้องรับเขานะรับเขาเข้ามาเพราะว่าอะไร มันเหมือนกับว่า ยิ่งถ้าเขาเป็นคนสร้างปัญหาเองอะมันเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่เปลี่ยนนะครับแต่เขาก็จะปักหลักอยู่อืม อย่างที่โดบอกอะคล้ายๆกับคนมีคู่เลยคนเก่าเขาก็จะเอาคนใหม่เขาก็จะเอาในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับคนโสด อืมว่าคุณจะรับคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ชาวสิงห์ก็มี ชาวเมษก็มี ชาวพิจิกก็มี แต่ชาวพิจิกเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยแล้วอะ passion ลด หรือมันเป็นลักษณะของการที่คนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอะอืม หรือคนทางไกล ส่วนใหญ่ชาวเมษ ชาวสิงห์ ชาว ชาววันพุธ ชาวกัน ชาวธาตุไฟ อย่างเงี้ย มา มา ชาวธาตุลมถ้ามาต้องระวังอารมณ์เขานิดนึง อืม คนโสดที่มีคนเก่า ชาวสิงห์ยังรักคุณอยู่ มองอย่างอื่นไม่ได้เลย แต่เขาอาจจะมี คุณอาจจะมีกำแพง หรือคุณอาจจะบล็อกอะไรบางอย่างเขาไปแล้ว หรือคุณอาจจะต่างฝ่ายต่าง มีกำแพงซึ่งกันและกัน เพราะเขาอาจจะเห็นว่าคุณอะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ประมาณนั้น หรืออาจจะไปเริ่มต้นกับตัวเองเนาะ เพราะยังเป็นคนโสดเนาะ ชาววันพุธชาวกันกำลังวางแผนอยู่ว่าจะกลับมายังไง แล้วเขาจะเข้ามาถูกจุดด้วย อืม ถ้าเป็นชาวเมษด้วยกัน ส่องคุณตลอดนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม หรือคนที่มีลักษณะว่ารักษามาตรภูมิฐานทุกอย่างดี เป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ย ส่อง ส่องแน่ๆ ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำ ชั่งใจว่าจะกลับเข้ามาหรือไม่กลับเข้ามาดี ประมาณนั้นได้เลยนะครับ คนโสดที่มีคนเก่า ถ้าเป็นเพิ่งมีกรณีกันไปนะ ชาวธาตุลมต้องรับกลับเข้ามา กุมเมถุนตุลน่ะ อืม แล้วคนนี้อารมณ์แรงด้วย ชาวสิงห์อาจจะ อยู่ด้วยพันธะหรือความผูกพันอะไรบางอย่าง ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน อันนี้อาจจะด้วยข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลับมา หรือถ้าเขากลับมาระวังชาวกันนิดนึง เขาอาจจะเข้ามาโดยที่มีอะไรปกปิดปิดบังคุณหรือเปล่า คุณต้องสแกนดีๆ ไพ่เอาละขึ้นสามใบนะ แนะนำอะไรชาวเมษนะครับ จริงๆเซตนี้อ่านอยากอ่านสี่แต่ว่า โดมีความรู้สึกว่าถ้าอ่านสามอะแนวโน้มไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ นะครับ จริงๆศิลปินอะบอกว่าให้ อ่านอย่างน้อยสี่ใบ นะครับ ไพ่ออราเคิลอะอาจจะต้องใช้ศาสตร์ของตัวเองนิดนึง แล้วต้องอ่านคู่มือประกอบดีๆนะครับ แต่คนที่ใช้คนที่ใช้ออราเคิลเก่งๆแล้วอย่างมากอะจะใช้ สามถึงสี่ ใบอย่างต่ำนะครับ Hope and Happiness ขอให้คุณมั่นใจนะคนโสดว่าคุณยังมีความสุขในตัวเอง และคุณยังมีความสุขในความรักและความศรัทธาในความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีกว่านี้ ถ้ามีความรู้สึกว่าคนที่กำลังเข้ามาตอนนี้ยังไม่ใช่ไม่ต้องรีบครับ อืม ประมาณนั้น คนมีคู่ถ้าเลือกที่จะไปต่อกันแม้ว่าปัญหามันจะอะไรก็ตามขอให้มีความหวังและความศรัทธาว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้คุณเลือกที่จะมีได้ หรือคุณเลือกที่จะไม่มีความสุขกับเขาต่อแล้วมีความสุขกับตัวเองก็ได้ แล้วแต่คุณโดยให้ได้แค่ข้อมูล ตัดสินใจยังไงแล้วแต่คุณ พอช บางครั้งอาจจะต้อง ชะลอความสัมพันธ์ไว้บ้างคือไม่ต้องไปตัดจบไม่ต้องไปอะไรมากมายสำหรับคนมีคู่หรือแม้กระทั่งคนโสดก็ตามอะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าไม่เป็นไรโฮไว้ก่อน ไม่รีบ โฟกัสอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้ แล้วมันอาจจะทำให้คุณทบทวนความสัมพันธ์ดีแล้วว่าอยากไปต่อหรืออยากพอแค่นี้ แล้วมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณอะ เข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรมากขึ้นในความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นทั้งคนโสดและคนเป็นคู่นะครับ เอ่อ show your support บางคนน่ะมันอยู่กันด้วยเรื่องของ ผลประโยชน์อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นการให้และการรับที่เท่ากัน โดไม่จัดนะว่าคู่ไหนเขาอยู่กันยังไงแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นโดมีความรู้สึกว่ามันเหมือนต้องต้องได้และต้องรับเท่าๆกันอะ ไม่งั้นการไปต่อหรือการอะไรเงี้ยมันก็ยากเนาะอืมการจะไปต่อไม่ไปต่อหรืออะไรก็ตามอะ มันก็ยาก หรือในอีกกรณีหนึ่งมันอาจต้องถ้าถ้าเกิดเป็นคนโสดและมีคนเก่าหรือคนใดๆก็ตามนะเน้นไปที่คนเก่าหน่อยแล้วกันว่าถ้ากลับเข้ามาการให้และการรับต้องเท่ากันดูพฤติกรรมของการ support กันและกันให้ดี ถ้าคุณจะเลือกรับกลับเข้ามาแค่นั้นเลยครับโดยไม่จัดว่าคุณจะทำยังไงแต่ถ้าคุณไม่รับเข้ามาก็ก็ดีเหมือนกันก็แฟร์ดีก็สบายใจดีสำหรับพวกคุณนะครับขอบคุณนะครับชาวเมษนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับมีเรื่องราวที่ดีโอกาสที่ดีความรักที่ดีเข้ามาเนาะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในช่วงคลิปช่วงพฤษภานะครับแล้วก็ฝากดวงรายสัปดาห์ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ